สวีดัสสวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้ข้อยเข้าวัดหลมอยู่เด้อหลงวัดอยู่จ้า ตอนนี้อยู่วัดพระธาตุหนองบัว ผู้ข้าก็สิพาลูกสาวข้อยน้องโดนัทนั่นเองจ้า มาเฮ็ดเทียนจ้าช่วงนี้จะเป็นเทศกาลเฮ็ดเทียนพรรษานะคะ จะเข้าสู่เทศกาลเฮ็ดเทียนพรรษาจ้า ก็เลยจะให้น้องโดนัทมาเฮ็ดเทียนจ้า เดี๋ยวเรามาฟังน้องอะโดนัทอธิบายกันเด้อจ้า
แม่นจ้า ตอนนี้โดนัทก็สิมาเฮ็ดเทียนเด้อจ้า ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณยายจ้า เราก็สิมาเริ่มเฮ็ดเทียนกันเลยค่ะ ตอนนี้โดนัทก็ได้แม่พิมพ์มาแล้วค่ะ เราก็เอาสิมาใส่จุ่มน้ำเลยจ้า จุ่มแล้วก็เอาให้มันบ่มีน้ำแล้ว เราก็มาใส่เทียนที่มันกำลังร้อนๆจ้า จุ่มไปสามรอบจ้า รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง แล้วก็รอบที่สามจ้า พอจุ่มแล้วเราก็เอาไปใส่น้ำเย็นจ้ะ นี่จ้ะ คุณป้า เอ้ย คุณยายเขาซอยสอนโดนัทด้วยจ้ะ แล้วปรากฏหยังขึ้นก็คือเฮ็ดไปอยู่ดี มันหลุดออกจากทุกคน จริงๆ เขาต้องดึงเอามือดึงออกจ้ะ แต่มันหลุดออกเองจ้ะทุกคนแต่โดนัทเฮ็ดเนี่ยมาสวยงามจ้ะ เดี๋ยวโดนัทสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบเด้อจ้า เฮ็ดจุ่มเทียนสามรอบอีกรอบจ้ะ จุ่มไป จุ่มไปจ้ะ แล้วเราก็มาใส่น้ำเย็นเหมือนเก่าจ้ะ แล้วมันสิเป็นเหมือนเก่าบ่ เรามาเบิ่งกะ อุ้ย โดนัทก็เฮ็ดเหมือนเก่าอยู่แล้วค่ะ มันก็ออกอีกแล้ว นี่จ้ะ ทุกคนว่าโดนัทเฮ็ดงามบ่ค่ะ ไผเฮ็ดว่าโดนัทเฮ็ดงาม กดติดตามโดนัทแล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆเด้อจ้ะ นี่โดนัทก็กำลังสิมาเปลี่ยนแม่พิมพ์จ้ะ กำลังเลือกเลยจ้า เฮาก็สิให้เอ่อทุกคนเบิ่งบรรยากาศในภายวัดจ้ะ นี่ค่ะ แป้นพิมพ์ที่เขาเฮ็ดแล้ว มันก็สิงามจั่งซี้เลยจ้ะ นี่จ้ะทุกคนโดนัทกำลังเฮ็ดเทียนเลยค่ะ นี่สีม่วงแบบชัดเลยจ้ะทุกคน อู้โดนัทแบบเซียนมากเลยค่ะ เอาจุ่มน้ำแล้วเราก็สะเด็ดสะเด็ดให้แล้ว พอตอนนี้เราเฮ็ดเทียนสีม่วงค่ะ เราก็สิเอาไปจุ่มอ่าเทียนที่มันละลายจ้า นี่อันนี้หนูไปส่องคุณป้าเขาเฮ็ดจ้ะ สีเขียวก็งามเด้จ้ะ แบบโดนัทมักสีเขียวก็งามจ้ะ อันนี้พีกมาเบิ่งโดนัทกำลังเฮ็ดเด้อจ้ะ โอ้โดนัทเฮ็ดงามงามเด้อจ้ะทุกคน แล้วโดนัทก็มาเบิ่งที่เขาเฮ็ดเด้อค่ะ แบบงามเลยจ้า อย่าลืมกดติดตามน้องโดนัทหลายๆเด้อจ้า